วิทยาสุขสวัสดิ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางขันพร้อมด้วย นางจิรพรชูเพชรนะครับได้มาติดตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกกจบ้านน้ำนิ่งหมู่ที่ห้าตำบลบ้านลำนาวนะครับซึ่งกรรมการที่บริหารอยู่ตรงนี้ก็คือเก้า เก้าคนนะครับมีเงินในธนาคารนะครับ สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบแปดบาทจุดสามสิบสองสตางค์นะครับแล้วก็ในบัญชีลูกหนี้ยี่สิบเจ็ดรายเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ
ดิฉันนางทัศนวรรณ ผาดชิ้นนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ดิฉัน ในฐานะที่เป็นประธานกขกจนะคะ คือสรุปว่าทั้งหมดมีลูกหนี้อยู่จำนวน ยี่สิบเจ็ด ดิฉันและคณะกรรมการจะลงพื้นที่นะคะ ไปติดตามนะคะ แล้วก็จะ ให้ลูกหนี้รับสภาพนะคะ และตกลงว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดนะคะ